พาชมอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะสำหรับคัดรถสวยมาให้นะ วันนี้เจอกันกับ Camry ตัว 2.5 Hybrid ปี 2020 เลย warranty แบตเตอรี่ Hybrid เหลือถึงปี 2030 นะคะ พร้อมกับการรับประกันระบบไฮบริดอยู่ที่ 5 ปีก็ยังมีเหลืออยู่นะพี่ๆ ใครมองหารถที่ได้ทั้งความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ มีการรับประกันโครงสร้างให้ คันนี้เลยคุณพี่จัดไปเลยค่ะ รถหน่วยงานปลดระวางมานะ เป็นรถที่ใช้ในกรุงเทพเท่านั้นเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ ราคาดีมากด้วย ใครสนใจรถรับประกันโครงสร้างให้ออกห้างมือเดียวป้ายแดง ต้องมาดูต่อคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ เป็นสีที่เรียบหรูดูแพงและดูแลง่าย คันนี้นะพี่ๆสนใจห้ามพลาดไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่าน กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วกับมิกกี้เพชรยนต์นะ วันนี้ก็เอารถเข้าใหม่คัดเกรด A มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่มีความสนใจหรือกำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่ตัว D segment ในส่วนของตัว Camry และก็ Accord อยู่เนี่ยมิกกี้มีมาอัปเดตให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ จากในสต็อกเรามากกว่า 40-50 คันนะคะคุณพี่ จับคันนี้มาให้ดูอีก 1 รุ่นและเป็นรุ่นที่น่าสนใจ แถมมิกกี้ว่ามันน่าจะคุ้มค่าสำหรับพี่ๆที่มองหาในเรื่องของทั้งราคาดีแล้วก็รถคุณภาพดีนะคะ จัดคันนี้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยก็คือตัว Toyota Camry รุ่น 2.5 Hybrid ปี 2020 ค่ะ ป้ายแดงเขาขายอยู่ 1,639,000 บาท วันนี้ก็เอาไปเลยราคานะคุณพี่ถูกลงครึ่งต่อครึ่งนะคะ แล้วก็ยังได้รถที่สภาพสมบูรณ์เป็นรถประวัติศูนย์maintenance ศูนย์โดยตรงมานะ ส่งมอบถึงมือพี่ๆคัดรถเกรด A มาให้แล้ว เราไป recheck รายละเอียดรอบคันกันนะคะ ดูสภาพตัวโครงสร้างแล้วก็เดี๋ยวมิกกี้จะบอกตัวออปชันคร่าวๆให้พี่ได้รับทราบกันรวมถึง rate ผ่อนแล้วก็ rate ดอกเบี้ยนะ ไปดูกันเลยค่ะ close up กันใกล้ๆเลย เริ่มในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นไฟแบบ projector lens แล้วก็ไฟส่วนอื่นเป็นระบบไฮบริดแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่คะเป็นไฟแบบ LED เนาะไม่ว่าจะเป็นไฟ daytime ไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าไฟตัดหมอกนะ ได้เป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ด้านหน้า 2 ด้านหลัง 4 นะคะ ในส่วนของตัวกันชนเนี่ย ถ้าพี่ๆดูจากด้านล่าง จะเห็นเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ กันชนยังสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มดูจากด้านข้าง สันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยชัดเจนนะคะ ลากจากหน้าไปหลังเลยนะคุณพี่ ฝาตัวกระโปรงเนี่ยสันเหลี่ยมก็คมชัดเป๊ะไม่มีรอยบุ๋มรอยยุบหรือว่าพวกรอยสะเก็ดหินนะ เห็นตอนนี้นะคะ มันสะท้อนแสงได้ดีคุณพี่จะเห็นเลยว่ามันไม่มีรอยผิวเปลือกส้มเลยนะคะ 2.5 ไฮบริดมีหลังคาซันรูฟให้แล้วเรียบร้อยเนาะคุณพี่คันนี้นะ มีหลังคาซันรูฟให้นะจ๊ะภาษีพรบอันนี้เราดูแลให้คุณพี่ กระจกบานหน้ายังเป็น part เดิมนะคะ โลโก้อยู่ครบฝุ่นอาจจะเกาะไปนิดนึงเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ผ่านการสปารถมานะคุณพี่เป็นรถสภาพแบบดิบๆเรียวๆเลยนะคะ โชว์ให้พี่ๆได้เห็นพร้อมๆกันเลย ตัวยางเนี่ยคุณพี่จะได้ยางเป็นปี 2023 เลยนะ แม็กก็ได้เป็นแม็กขอบ 17 ล้ออลลอย 5 รู แถมมีทั้งตัวดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเรียบร้อยแล้ว มากับแพลตฟอร์มช่วงล่าง TNGA นะคะคุณพี่ทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นในการขับขี่นะ แล้วก็เรื่องการออกแบบดีไซน์เขาทำได้อิสระมากขึ้น ด้วยช่วงล่างที่มันปรับเปลี่ยนได้อิสระมากๆขึ้นนะคะคุณพี่คะด้านในได้เป็นเบาะวัสดุหนังเกรดพรีเมียมสีดำเลย เบาะคู่หน้าเป็นทรง bucket seat นะคะ แต่ว่ายังมีในส่วนของตัวการนั่งสะดวกสบายรองรับได้หลายสรีระนะคุณพี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้า มีให้เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นี่เลยเลขตัวถังเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวรถนะ ตัวสติกเกอร์มอกก็มีหัวน็อตเนี่ยตรงเสาตัว B นะคะ ในส่วนของประตูด้านหลัง ยังไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับนะ คุณพี่ขา scuff plate นี่เลย ตัวซีลยางเขายังไม่ได้ดึงออกเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นพลาสติกซีลยางสำหรับ scuff plate ยังสภาพสมบูรณ์อยู่ค่ะ นี่คอนโซลด้านหน้ามีไฟ ambient light ให้นะคุณพี่รวมไปถึงด้านล่างด้วยก็มีให้นะคะ ตัวพรมผ้ายางอุปกรณ์รถเนี่ยมีให้ครบเลยคุณพี่นี่เลย มีให้ 2 ชั้น 3 ชั้นกันไปเลยนะ ดูดฝุ่นให้ทำความสะอาดให้สปาให้นะ คุณพี่ได้กริปกว่านี้แน่นอนวันรับมอบนะคะ หัวน็อตโครงสร้างเสาตัว A ไม่มีรอยขยับค่ะ รถทุกคัน ถ้ามันมีตำหนิมิกกี้จะแจ้งล่วงหน้าในคลิปเลยนะคะ ว่ามีตำหนิตรงไหน แต่ถ้าคุณพี่กังวลนะ ชอบคันไหนบอกมิกกี้ได้เลย เดี๋ยวมิกกี้มีเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะ มาตรวจรถให้เนาะมากกว่า 200 รายการออกใบรับประกันมาตรฐานตัวรถให้ดูนะ ว่าโครงสร้างมันตรวจอะไรไปบ้าง แล้วก็ได้กี่เรทกี่ดาว ตรวจผ่านไม่ผ่านนะคะ มีให้นะคุณพี่มีให้ มาดูกันต่อห้องโดยสารด้านหลังของเขาคุณพี่จ๋า มีรอยย่นตามการใช้งานเล็กน้อยนะ แต่ว่ายังโอเคเลยสภาพสมบูรณ์ตัว 2.5 Hybrid เนี่ย หัวหมอนเขาจะเป็นปกติเลยนะ แต่ถ้าเป็น 2.5 Hybrid Premium เขาจะเป็นเหมือนแบบ โอบกระชับหัวหมอนเขาจะกว้างกว่านี้ขึ้นอีกนิดนึงเนาะ ตัว belt นะคะ ได้เป็นสีดำเนี่ยเห็นไหมไม่มีคราบสกปรกเลยนะพี่ๆผ้ายาง ambient light ด้านหลังก็มีแถมประตูแผงด้านหลังเนี่ยเขามีเป็นม่านบังแดดให้นะคะ ซ้ายขวานอกจากฟิล์มตัวรถแล้วมีม่านบังแดดให้ ทั้งด้านซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเป็นม่านไฟฟ้าด้วย กระจกไล่ฟ้าติดให้เรียบร้อยนะคะ มีใบไฟเบรกตรงที่ 3 อยู่ด้านในเนาะคุณพี่ มาดูด้านท้ายของเขากันบ้างคุณพี่ขากันชนด้านท้ายก็ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีแบบว่าตรงไหนที่ยับเยินเลยเนาะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีก 4 จุดพร้อมกล้องถอยยังไม่มีพอนะคะ มีระบบ RCTA ให้ด้วย เป็นตัวเตือนการถอยรถนั่นเองขณะถอยเขาก็จะมีแจ้งเตือนให้เวลามีวัตถุเคลื่อนที่นะคะ ตัดผ่านขณะเราถอยเขาจะมีสัญญาณเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้เนาะ มาดูด้านในกันต่อ ห้องขนสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็ยังได้กว้างจุใจเหมือนเดิม จุของได้หลายร้อยลิตรเลยนะคุณพี่อุปกรณ์รถเนี่ยก็มีให้ครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คุณพี่คะยางอะไหล่ยังไม่ได้ลงถนนเลยนะ ยังไม่ได้ลงถนนเลยนะคะ ดูรอยสีแต้มเขายังมีอยู่ครบ และได้เป็นแม็ก full size เหมือนที่ใช้งานจริงก็เท่ากับว่า คันนี้คุณพี่ได้แม็กไปแล้ว 4 ล้อบวกกับแม็กอะไหล่อีกนะคะ 1 ล้อ ครบๆไปเลยค่ะคุณพี่ โลโก้ที่เราต้องตามหาในรถเกรด A นี่เลยโลโก้ไทยโคอิโตะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะ ด้านในฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่ารอยน็อตเนี่ยยังไม่เคยมีการถอดการเก็บสีนะคุณพี่ แล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟเดิมไม่เคยแตกไม่เคยหักนะคะ นั่นก็อุ่นใจได้เลย ว่าเป็นรถที่เดิมท้ายหน้าท้ายนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยเดิมหมดเลยนะ 859,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000 บาทนะคะ รายได้ 35,000 ขึ้นไปออกได้แล้วคุณพี่ 35,000 ขึ้นไปออกได้จบเลยนะ ออกคนเดียวได้ไม่ต้องมีคนค้ำก็ได้นะคะ ตัวรถเนี่ยมิกกี้เช็คประวัติศูนย์ให้ได้เลย แล้วเรื่องไฟแนนซ์มิกกี้ดูแลให้ค่ะ มีสถาบันการเงินจากหลายสิบที่เลยนะ ให้รางวัลการันตีคุณภาพตัวรถเรามานะคะคุณพี่ ทั้งรถ good grade และลูกค้า good grade นะ ทักสอบถามกันได้เลยติดเครดิตอะไรยังไงตรงไหน หรือว่าออกรถมีขั้นตอนอะไรบ้างในรถมือสองเผื่อเป็นคันแรกของพี่ๆเนาะแล้วก็ถ้าพี่ๆมองหาในตัวยุคปัจจุบันเนี่ยมือแดงมือเดียวป้ายแดงนะคะ ก็ยังน่าสนใจ พอๆกันกับป้ายแดงเลยนะคุณพี่ถ้ามองหาในเรื่องความประหยัดความคุ้มค่ากว่านะ ในเรื่องราคา ดังไงก็ได้ถูกเกินครึ่งแน่นอน แถมการรับประกันเนี่ยเราก็มีให้เทียบเท่ารถป้ายแดงเลยนะมิกกี้มีประกันเครื่องเกียร์ดูแลให้นะคะ คุณพี่ยังไงก็โทรสอบถามกันด้านล่างได้เลย 0811419094 มิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เนี่ยแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะเขาก็บุมาเป็นวัสดุแบบ soft touch นุ่มๆ แบบนี้เลยผิวสัมผัสนุ่มๆ อย่างนี้นะทั้ง 4 บาน เม็ดอาร์คอยู่ครบรอบคันนะคะ กระจกออโต้ 4 บานพร้อมระบบป้องกันการหนีบ ตัวด้านในเนี่ยเขาก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วในตัว Push Start Cruise Control เกียร์ Paddle Shift มีให้เล่นด้านหลังนะคะ ไฟได้เป็นปรับออโต้การปัดน้ำฝนก็ตั้งปรับออโต้กระจกด้านหน้าเปลี่ยนจากกระจก acoustic glass เป็น acoustic High Energy Absorb นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระจกที่กันเสียงกันลมได้ดียิ่งขึ้น แล้วห้องเครื่องของเขาเนี่ย ป้องกันเสียงที่มันจะเข้ามาจากใต้ห้องเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เลยคุณพี่ประหยัดน้ำมันถึง22 โลลิตรนะ ใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะ คุณพี่จ๋าการรับประกันตัวรถไม่ได้มีให้แค่ทางเรานะ เพราะว่าการรับประกันของเขาเนี่ย เหลือถึงปี 2030 เลย ในส่วนของตัวระบบแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะ แล้วก็รถจดปีไหนเอ่ย นี่ 4 เมษายนนะคะ ก็จะหมดการรับประกันตัวระบบไฮบริดแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามันเป็น generation ที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้เลย มันอึดถึกทนกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าจากที่ฝังตัวอยู่ในกลุ่ม Toyota Camry มา ไม่มีแทบจะไม่มีคันไหนเลยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบไฮบริดนะคุณพี่ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งใช้งานไปที่ 18,000 กิโลนิดๆนะ อาจจะเคลื่อนนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการ test drive แล้วก็การไปปรับปรุง test ช่วงล่างของตัวรถมานะ ก็จะขับเคลื่อนแค่หลักสิบแค่นั้นคุณพี่ แต่ดูในส่วนของอื่นๆ หน้าจอเนี่ยเราเปลี่ยนสีได้นะ เราปรับฟังก์ชัน display จอ touch screen ได้นะคะคุณพี่ มีเริ่มต่อโทรศัพท์ได้แอปพลิเคชันได้นะ มีตัว T-Connect ไว้รองรับด้วย ตัว T-Connect เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนในเรื่องของการถึงระยะ ใกล้ถึงระยะการ maintenance แล้วนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุฉุกเฉินเขาก็จะเหมือนมีผู้ช่วยติดตัวเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะ แอร์แยกปรับเป็น Dual Zone เหมือนเดิม Wireless Charge มีให้ค่ะ เกียร์ดูหัวเกียร์ก่อน สภาพกริบมาก ๆ เลยนะ แล้วก็เป็นเกียร์ eCVT 8 Speed นะคะ โหมดการขับขี่มีให้ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ กุญแจเรามีให้ 2 ชุดนะคะ คุณพี่กุญแจมีให้ 2 ชุดหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะ เพราะเขาเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีให้ไฟอ่านแผนที่เนี่ยเป็นไฟแบบ LED ละเรียบร้อยนะ หลังคาซันรูฟของเขาก็ยังเป็นกระจก part เดิมนะคะ ตัวซีลยางไม่มีปัญหาผ่านการ test ระบบตัว กรองน้ำฝนและหลังคาซีลยางเนี่ยตัวรุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าถึงเวลาถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนนะคะเขาก็จะเปลี่ยนให้อยู่แล้วเนาะพี่ๆไปเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะห้องเครื่องของเขานะ เพราะว่าในรายละเอียดของเรื่องความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมิกกี้ก็มีให้ครบแล้วแหละในคลิปอื่นๆ ถ้าพี่ๆสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เบอร์ด้านล่างที่เห็นอยู่ได้ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์เลยเนาะมา ไปดูกันต่อนะคะ คุณพี่ว่าหน้าห้องเครื่องจะสภาพเป็นยังไง ฝากระโปรงเดิมไหมสภาพรถโอเคไหมห้องเครื่องคันหน้ายังสภาพโอเคหรือเปล่านะคะ เราไปเช็คพร้อมๆกันเลยเนาะ สนใจนะคะพี่ๆฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาท มันจะ rate กันก็แค่หลักร้อย และ rate ดอกเบี้ยพิเศษเรามีเริ่มต้นให้ถูกสุดสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีเลยนะ อยู่ที่ 2.49 เท่านั้นค่ะ พนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการ พนักงานประจำเจ้าของอาชีพธุรกิจนะคะ ออกได้หมดเลยคุณพี่ค้าขายก็ออกได้เนาะ นี่เลย เรามาดูใกล้ๆกันหัวน็อตเนี่ยยังไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คฝากระโปรงก็มีให้เนาะแผ่นกันความร้อนยังสภาพสมบูรณ์สติกเกอร์นี่เลย ต้องมองหาสติกเกอร์ 5 จุดนะคุณพี่สำหรับรถรุ่นใหม่นะคะ มีให้ครบเลย เยี่ยมมากคุณพี่เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะ ตัวเบ้าโช้คอ่ะก็มีให้นะในตัวของเม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวคดงอ ตัวจุด mark QC แต้มสียังมีให้ครบนะคะคุณพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของต่างๆ กรองแอร์จะอยู่ตรงนี้ เรามีการดูแลกรองแอร์ให้ด้วยนะ รวมถึงแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องของเหลว จัดการให้ดูแลให้หมดเลยคุณพี่ อุ่นใจได้เลยค่ะ ได้รถมีคุณภาพพร้อมกับการใช้งานยาวๆไปได้อีกนานเลย 859,000 บาทนะคะ คุณพี่จากป้ายแดงอยู่ที่ 1,639,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย ใครสนใจคันนี้นะคะ พี่ๆจ๋าสีบรอนซ์เงินมีไม่ค่อยเยอะเหมือนสีขาวกับสีดำเนาะ เป็นสีอันดับ 2 เลยที่ไปไวรองจากสีขาวนะ ถ้าพี่ๆสนใจไมล์แค่108,000 โล ห่างจากหลักแสนมานิดเดียวนะคะ กับราคาที่น่าจับต้องมากๆ 859,000 บาท ในตัวรุ่น 2.5 Hybrid สนใจติดต่อมิกกี้ด่วนได้เลยค่ะ ถ้าพี่ๆ โดนใจคันนี้นะสำหรับวันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเอารถคันไหนมาฝากให้พี่ๆ ได้รับชมอีก กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ